เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ เกตครับ แซะนะ แซะพระเอกลิเกบอก จะไปจุดไฟนะ เออ ไฟจุดติดแล้วอย่าให้มันดับ เกตบอกไว้ ไปจุดไฟท่ามกลางกระแสลมมันก็ดับสิ <laughs> ชะเอิงเอิงเงย เต็งตุเลงตุเลงตุเลงเต็งเต็ง ตุงเลงตุเลงตุเลงเต็งเต็ง พ่อพระเอกลิเกนะครับ ตอนนี้เขายังเพ้ออยู่เลยนะ อืม นะครับ เขายังเพ้อบอกว่าจะกลับมายิ่งใหญ่นะ จะได้สามร้อยที่นั่งนะ โอ้ พระเอกลิเกคนนี้นะครับ เข้าขั้นนะ เข้าขั้นแหละ <laughs> เขาบอกว่าจุดไฟติดแล้ว อย่าให้ไฟมันดับ เราต้องมียุทธศาสตร์ สองยุทธศาสตร์ จะกลับมายิ่งใหญ่ จะกลับมาเป็นรัฐบาลนะครับ แหม แล้วก็ต้องพูดแบบลิ้นเปี้ย ลิ้นห้อย ต้องพูดแบบ ผมจะต้องกลับมาพี่น้องจะต้องรักผมเหมือนที่รักหัวหน้าเลย ลิ้นแกเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะ ชอบจริงๆเลยนะครับ ไปจุดไฟท่ามกลางกระแสลมแหม ก็กระแสลมแรงขนาดนั้น <laughs> ยังไงมันก็ดับ <laughs> นะฮะ เออ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่าไปประมาทเขานะ เออ เขาก็เขาเรียกว่าสร้างเมล็ดพันธุ์ไว้เต็มประเทศแล้ว นะครับ เลือกตั้งคราวหน้าเกตอาจจะแพ้อีกก็ได้นะ เออ อย่าไปประมาทนะ ในโซเชียลนี่เขาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ นะ พอถึงเวลาเขาก็ปลุกกระแสเก่ง เก่งมาก นะฮะ ใน TikTok เนี่ยเขาเก่งมาก นะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาชนะได้เพราะ TikTok รู้ป่ะ ที่ได้เขาได้ สิบห้า ล้านเสียงเนี่ยเพราะ TikTok เลยนะ แห่อวยแห่ทำคอนเทนต์แบบว่าอะไรนะ โปรดจึงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปนั้นทำไปเพื่อใครนะ เขามีการใช้เพลงที่แบบ โดนใจวัยรุ่นนะ เขามีการใช้สื่อใช้คอนเทนต์ต่างๆนะฮะ อย่างสสไอซ์อย่างเงี้ยที่ชนะวันมาได้เนี่ยก็เพราะ TikTok นะ เขามีการอวยกันอยู่ใน TikTok บอกโอ้ยปั่นจักรยานเก่งหาเสียเก่ง นะ เออ อย่างเงี้ยนะครับ ขนาดโตโต้มันยังชนะได้เลยคิดดูสิ เผลอๆสมัยหน้านี้ชนะทั้งกรุงเทพอีกนะฮะ เออ เหมาทั้งกรุงเทพอีกอ่ะ อืม คนกรุงเทพก็เลือกอ่ะ ใช่ไหม เออ เขาปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ไว้เต็มคนกรุงเทพแล้ว นะครับขนาดขนาดม็อบมานะปิดถนนม็อบมาไล่จุดพลุกลางดินแดงก็ยังชนะ ปิดถนนทำคนกรุงเทพเดือดร้อนนะแต่ว่าคนกรุงเทพก็ยังชอบไปปิดแยกราชประสงค์ไปปิดอะไรถนนต่อมีอะไร แต่ว่าคนกรุงเทพก็ยังเอายังเลือก ว่า คิดดูเอาแล้วกัน เขาเก่งขนาดไหน นะฉะนั้นคราวหน้าเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนเดิมนะครับเขาก็คงจะได้ สิบสี่ สิบห้า ล้านเสียงเหมือนเดิมแหละ นะ เออก็จุดติดไปแล้วนะไฟเขาจุดติดไปแล้วจริงๆนะครับโดยเฉพาะตามมหาลัยเนี่ยโอ้โห เลือกไอ้พรรคนี้ทั้งนั้นแหละ นะมหาลัยดังๆอะนะครับเด็กรุ่นใหม่ก็ยิ่งจะโตมาก็ยิ่งจะเลือกคนพวกนี้เขาไม่สนใจหรอกว่าคนพวกนี้จะทำอ่าล้มล้างไม่ล้มล้างเขาไม่สนใจหรอกเขาอยากจะได้เขาอยากจะคนรุ่นใหม่พรรคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย นะเออ ทำได้ไม่ได้ไม่รู้แหละนโยบายสามร้อยค่าแรงหกร้อย อะไรพวกนั้นอะเงินคนแก่ก็ลืมกันไปหมดแล้วหาเสียงอะไรไปก็ลืมกันไปหมด รู้แต่ว่าต้องเอาพิธานะครับ แต่ก็ไม่รู้จะรอดถึงการเลือกตั้งข้างหน้าหรือเปล่านะพิธาเนี่ยพอดูทรงแล้วก็คงจะ โดนนะคดีล้มล้างการปกครองเนี่ยไม่รู้พิจารณาไปถึงไหนแล้วนะ เออ นะครับก็คงจะรอวันตัดสินนะนะไอ้พรรคเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะโดนยุบอีก นะ เออไม่รู้ตั้งพรรคใหม่ไปรอหรือยังนะ เดี๋ยวก็โดนจริยธรรมกันอีกกันทั้งพรรคนะครับ ยังมีอีกหลายด่านนะนะเออแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับยังมีอีกหลายด่านคนพวกนี้ยังไงก็ไม่มีทางได้เป็นรัฐบาลหรอกนะ อืม